ค่ะสบายดีป่ะ วันนี้วันไหน วันไหนวันที่มีมีวันที่เจ็ด
บ้านโป่งไม่ไกลไปมาแล้ว บ้านโป่งไม่ไกลไปมาแล้ว
สิบเอ็ดมันกลางอาทิตย์มันไป รับงานแบบให้ตรงกับวันหยุดสิ
เออสิ
รับงานรับงานให้ตรงกับวันหยุดได้ไหม อีฟจะมาส่งหลานที่หอใช่ไหม
เดี๋ยวที่จะเจอกันนะที่เจ็ดเออแต่นี้จองไม่ได้ทันเลยจองนะเขาจองเลยวันอะไรวันที่ ยี่สิบสองเนี่ย
ยี่สิบแปด
ขอจับหน่อยขอจับหน่อยจับหน่อยขอจับหน่อยได้ไหมขอจับหน่อย
ขอจับหน่อย
อุ้ยใครอ่ะ
สวยจังใครอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากไปดู
อุ้ยระวังรถชายตรงรถ เอาเอารถไฟขึ้นหน่อย
มา ขอโทษด้วยนะคะถ้าดูแลไม่ทั่วถึงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปด้วย แล้วกลับให้น้องกลับได้แล้วบายบาย
ต่อหลายรอบแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลยขึ้นรถ
อย่าพี่
โอ๊ยปวดหัวมาก
แห่กันมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหยินดีกับลูกสาวด้วยเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ได้รางวัลเนาะ
ครับยินดีด้วยดีใจ
ลูกสาวไปดู โอ้ดีใจเนาะ
ครับให้
ดีใจแล้วดีใจลูกสาวนะครับผมรู้สึกไงครับรู้สึกดีใจไหมวันนี้
ครับ ก็ดีใจปลื้มใจนะที่ได้รางวัลเขาทำได้
อื
อ่าแล้วก็อยากให้เขารักษาดูแลไว้นานๆก็ให้รักแฟนคลับทุกคนด้วยแล้วก็รักอาชีพตัวเองด้วย
ม โอ้ครับผม อืม ใช่แล้วพ่อมาจากโคราชเลยเหรอ
จ้ะ โคราช
โคราชบ้านเองนะโอ
อ่ามาจากโค้ราชบ้านเองจ้ะ
ดีใจนะ ดีใจโคราชโคราชเดี๋ยวมาเลย
จ้ะมาเป็นกำลังใจให้ลูกสาว
ดีใจแล้ว ดำดงนะเขาก็เป็นแบบว่าคนโคราชเนาะ
จ้ะ
ดำดงเกิดจากโคราชเนี่ยนะเสียงสำนวนโคราช
ใช่ครับ ใช่
คนอื่นทำไม่ได้หรอก
อ่า
เดียวคนเดียว
เขาคนโคราชเลย
ก็ ดีใจเนาะดีใจมากเลยนะคุณพ่อนะ
จ้ะดีใจดีใจ
แล้วหวังจะให้เขาเป็นอย่างนี้รักษาแฟนคลับให้มากที่สุดเลย
จ้ะ รักษาแฟนคลับให้มั่นคงที่สุดแล้วก็ อ่าเราจะดีหรือไม่ดีก็ต้องรักษาแฟนคลับเอาไว้
คุณ อืม
นะรักษาหน้าที่ของเราเอาไว้กับรางวัลทรงเกียรติ รักษาไว้นานๆเพื่อเพื่อเกียรติวงศ์ตระกูลของอ่าคณะเรา
สอนสอนวิอาเพชรวิเชียร
ของเพชรวิเชียรจ้ะ
เออเพชรวิเชียรครับผม
ครับ
เรียกว่าทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ดูคุณพ่อเยอะนะตอนรักเพชรวิเชียรเนี่ยทำให้
<laughs> ครับก็อยากให้ช่วย support ด้วยช่วยเป็นกำลังใจนะช่วยสนับสนุนจ้ะ
ครับผม โอ้โหทุกครั้งทุกครั้งเลย ทุกครั้งบ้านปงไปหมด
ครับ
เพื่อเพื่อเชียร์น้องเขาแล้วเขาเป็นคนคนดีกตัญญูรู้คุณพ่อแม่เนี่ย
ครับ ครับ
ว่าได้เจอพ่อได้คุณพ่อมาพวกก็เออดีใจกับลูกๆเนี่ยนะเพราะว่าเขาจะยังไงเราก็อยู่ในสายตาเราเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
แล้วก็ได้ข่าววันที่วันที่สิบสี่จะมั่นที่ไหนครับผม
วันที่สิบสี่นี่เดี๋ยวต้องรอคุยกันกับแม่เขาอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็คือว่า
อืม จะได้ไปถ้าเกิดไปที่บ้านคุณพ่อก็จะได้ไปด้วยจะได้ไป
เรื่องอะไรก็ต้องเป็น จ้าจ้า
ทำข่าวที่นั่นด้วยว่าเออ
เขาว่ายังไงก็ว่าไปอย่างนั้นแหละเนาะ <laughs> ครับ
เนาะ เราได้แกด้วยกันมีความสุขมากนะเขารักเราเราก็ต้องรักกันนะคุณพ่อกลับเลยเหรอ
ครับขอบคุณมาก จ้า ครับเดี๋ยวลูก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 ชายเขาจะไปละ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับฝากไว้ด้วยนะช่วยสนับสนุนด้วย
ครับผม ครับผมครับผม
ครับขอบคุณมากช่องนี้ก็สนับสนุนด้วย
ขอบคุณครับผม ครับผมครับผม คุณคุณโลกก็เอาภาพไปลงบ่อย
อ่าโอปอ เอาเท่ๆนะสายเอาเท่ๆเลย
ลูกสาวล่ะ เอาเนี่ยจังไหนวันที่เนี้ย
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้
หนึ่งสองสาม
พ่อกลับบ้านนี้
ครับ ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวนี้ลงภาพเยอะแยะก็ลูกๆก็เอาไปแชร์เต็มเลย
จ้าจ้า
บ๊ายบาย
เอ้าทำไมไม่เอาที่
นะ
ทำไมไม่เอาที่ติดแบงค์ติดอะไรมาฝากคันนี้มันเอาเนี่ย
พ่อไปต้องคันนู้นค่ะอยู่คันนู้น
ออกผิดคันนะ
พ่อวันที่สิบสี่หนูไปนะเจอกัน
โอเค ต่อไปนะ
สิบสี่นะ อ๋อที่นู่นเหรอโคราชเหรออ๋อ
จ้าขอบคุณมากนะยังไงก็เป็นกำลังใจช่วย
ผมวันที่เจ็ด โคราชไปไม่ไหวไม่มีค่ารถ
พ่อมาอยู่กรุงเทพ
ไปบ้านโป่งแทน
ไม้นี้ไอ้ไว้ไหน
จ้า
โทษดีนะครับคุณพ่อครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
สนุกมากละครโอ้ดูดูสนุกผมไปถ่ายที่วัดอ่ากระชัวมาครั้งแรกที่ถ่ายคุณพ่อเนี่ยนะ
อ๋อ ครับผม
วันนั้นสนุกมากเลยเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยอุตส่าห์ติดตามนะ
แล้วก็ มีโอกาสก็อยากไปครับผมครับผมติดตามแล้วก็
ฝากช่วยลงให้ด้วย
ถ่ายตลอดเลยโหเต็มเลย
บอกลงให้พ่อด้วย
ผม ผมกลายเพจเพจผมกลายเป็นลิเกไปแล้วอ่ะ
อ้าวดีแล้วเอาเอาอย่างนี้แล้วดีแล้ว
ตั้งแต่ดำรงมางานเยอะเลยอ่ะ
แหม
โอ้โห
นี่ไง
อย่า
ตาก็อยู่นี่ไงแล้ว
ลูกโป่งระวังนะมันมันแตกระเบิดระวังนะเพราะว่ามันมันพวกนี้
แล้วแล้วลูกแก้มล่ะ
อ่า
ไปนี่
นะครับผม วันนี้ก็นะ คุณพ่อน้อง น้องเข้ามา ร่วมแสดงความยินดีกับ นะฮะกับน้องนุ่นด้วยนะครับผม โอ้โห รู้สึกปลื้มใจกันมากเลยทุกคนเลย นะ นี่นะฮะหกสี่สี่สองนะครับคุณพ่อศรรักเพชรวิเชียรครับผม จำไว้เลยครับผม โชคดีครับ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 ผมโชคดีครับ
อันนี้ออกมาเลขอะไร
หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
แม่ไม่ได้ลูกเดียวเสาเลยจริง
อ่าคันนี้ออกแล้วครับผมคันนี้น้องนุ่นนะครับผม เนชนกครับผม อ่าออกมาแล้วครับผม บ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะ
ดีๆนะดีๆ ดีๆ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 อ่า อ่าขอถามความรู้สึกหน่อย ขอถามรู้ความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกว่าวันนี้กับไงน้องน้องนุ่นเป็นไง
สนุกค่ะดีใจจ้าทั้งดีใจทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะ
อืม เหรอโอ้โหปลื้มใจเนาะ
น้องน่ารักมากปลื้มใจค่ะ
โอ้โหปลื้มใจไหมปลื้มใจไหม
ปลื้มใจมาก
โอ้โห โอ้ โอ้โหปลื้มใจสุดๆเลยเนี่ยปลื้มใจเลยน้ำตาไหลเลยเนี่ยดีใจมากเลย โอ้โห
ได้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 
โอ้โห
แม่ทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวโทรเรียกพาน้องๆไม่ตีเลยอ่ะ
โอ้ทุกคนปลื้มใจกันหมดเลยทุกคนเลยนะ
โอ๊ย
โอเคครับผม
กระเป๋าหนูอยู่ตรงนั้น